คุณรู้สึกว่าเสียงภายในเหล่านี้ขัดขวางความสามารถของคุณหรือไม่ ทำความเข้าใจว่าความคิดเหล่านี้มาจากไหน โดยการทำความเข้าใจบุคลิกย่อยของคุณ เราทุกคนล้วนมีเสียงภายในเหล่านี้ เสียงที่ละเอียดอ่อนแต่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ภายในจิตใจของเรา น่าเสียดายที่สำหรับใครหลายๆคน เสียงเหล่านี้กลายเป็นเสียงเอาชนะตนเอง และก่อวินาศกรรม ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากในการขัดขวางความสามารถของพวกเขา เนื่องจากพวกเราจำนวนมากไม่เข้าใจที่มาของเสียงเหล่านี้ เสียงเหล่านี้จึงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งในการทำให้ตนเองเป็นจริงและบรรลุผลสำเร็จ ไม่น่าแปลกใจที่พวกเราหลายคนไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ เนื่องจากเรากลายเป็นนักวิจารณ์ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งสร้างรูปแบบของความกลัวเป็นอัมพาตที่ขัดขวางเราไม่ให้ทำตามขั้นตอนเดียวที่จำเป็นสำหรับการสำรวจและขยาย ผู้ประสบอุปสรรคดังกล่าวต้องเข้าใจว่าเราไม่ใช่ศัตรูของเราเอง และด้วยความเข้าใจเพียงเล็กน้อยว่าความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นที่ใด เราก็สามารถเริ่มตอบโต้และเริ่มใช้ชีวิตที่เติมเต็มมากขึ้นได้ บุคลิกย่อยที่สำคัญ แนวคิดเรื่องบุคลิกภาพย่อยได้รับการสำรวจอย่างกว้างขวาง โดยอธิบายแนวคิดนี้ด้วยวิธีการง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเข้าใจที่มาของความกลัวและความหวาดกลัวได้อย่างแท้จริง หนทางสู่การเติมเต็มตนเองได้ไม่ยากเลย สิ่งที่คุณต้องมีคือความเข้าใจเพียงเล็กน้อย เนื่องจากปัญหาส่วนใหญ่ของเราเกิดจากความไม่รู้และความรู้ภายในเล็กน้อย มีสี่บุคลิกย่อยที่สำคัญและทุกคนมีบทบาทอย่างมากในการกระตุ้นความวิตกกังวลภายใน ความกังวล นักวิจารณ์ เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย Perfectionist ต่อไปนี้เป็นคำอธิบายง่ายๆเกี่ยวกับประเภทบุคลิกภาพเหล่านี้ และวิธีที่บุคลิกภาพเหล่านี้ทำให้เราพิการ หวังว่าเมื่อคุณเข้าใจแล้ว คุณก็จะสามารถเริ่มขจัดความคิดที่ผิดปกติเหล่านี้ได้ หนึ่ง ความกังวล ความกังวลในตัวเราเป็นกังวลสำหรับเราและสร้างความกลัวและความวิตกกังวล เมื่อใดก็ตามที่เราคิดที่จะทำสิ่งใหม่ ความคิดของเราจะกลายเป็นลบ และสิ่งเดียวที่เราสามารถมุ่งเน้นคือความล้มเหลว นิสัยนี้ส่งเสริมความกลัว ความวิตกกังวล และแม้กระทั่งการโจมตีเสียขวัญในผู้ที่อ่อนแอกว่าพวกเขา สิ่งที่ต้องทำจริงๆก็คือหยุดประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แทนที่จะมุ่งความสนใจไปที่แง่บวกและความสำเร็จของเป้าหมายของคุณ สอง นักวิจารณ์ นักวิจารณ์ในตัวเรามีหน้าที่ส่งเสริมความนับถือตนเองในระดับต่ำ มันทำให้เราสร้างความคิดเห็นที่มีวิจารณญาณอย่างมากในตัวเอง มันทำให้เราเข้าสู่วงจรของผู้มองโลกในแง่ร้าย คาดการณ์เฉพาะจุดที่เลวร้ายที่สุด และมุ่งความสนใจไปที่จุดอ่อนของเราเท่านั้น ในขณะที่กรองจุดแข็งของเราออกไปโดยสิ้นเชิง หากใครเรียนรู้ที่จะเลิกเป็นศัตรูของตนเอง และเชื่อมั่นในตัวเอง ก็ไม่ยากที่จะมุ่งความสนใจไปที่จุดแข็งของคุณ ทัศนคติที่ถูกต้องเป็นสิ่งจำเป็น สาม เหยื่อ เหยื่อในตัวเราทำให้เราสร้างความรู้สึกหมดหนทาง และทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ และในกระบวนการนี้ก็ส่งเสริมภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกนั่นเองที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้ความสามารถ และไม่คู่ควรโดยสิ้นเชิง มันตอกย้ำความเชื่อของเราเองว่า สถานการณ์นั้นของเราไม่สามารถย้อนกลับได้ และในกระบวนการนี้มันสร้างอุปสรรคและอุปสรรคทางจิตใหม่ๆ ที่กีดกันเราไม่ให้บรรลุการเติมเต็มในตัวเอง จำไว้ว่าอย่ามัวพูดว่าไม่เคย ถ้าคุณทำไม่ได้ให้ไตร่ตรองความคิดนั้น และให้รับรองกับคุณว่าคุณจะพบว่าคุณทำได้ และหลังจากนั้นคุณจะสำเร็จ สี่ นักอุดมคตินิยม ความสมบูรณ์แบบในตัวเราผลักดันให้เราทำมากขึ้นเรื่อยๆ มันสร้างความรู้สึกว่างานของเราไม่เคยดีพอ ส่งเสริมความเครียด และอาจทำให้เราหมดไฟได้ ความรู้สึกเหล่านี้มักเกิดจากอิทธิพลภายนอก ทำให้เราต้องเปรียบเทียบกับผู้อื่นตลอดเวลา และไม่เคยรู้สึกพอใจกับความพยายาม และการทำงานของคุณ ซึ่งสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ ขั้นตอนแรกคือการต่อสู้กับความชอบของคุณเพื่อเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เข้าใจว่าเราทุกคนต่างกัน และการเปรียบเทียบดังกล่าวซ้ำซ้อนโดยสิ้นเชิง ก้าวข้ามบุคลิกของคุณ ขั้นตอนแรกในการเอาชนะความคิดที่กระตุ้นตนเองเหล่านี้คือ การรับรู้ว่าบุคลิกย่อยแบบใดอธิบายตัวคุณได้อย่างแม่นยำ เนื่องจากเราทุกคนมีบุคลิกลักษณะเหล่านี้อยู่ในตัวของเรา โดยมีระดับการครอบงำที่แตกต่างกัน จึงเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ที่จะมีบุคลิกย่อยที่มีอำนาจเหนือกว่าสองคนเท่าเทียมกัน วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือหยุดคิดมาก และทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าวิธีนี้จะช่วยให้คุณจำกัดนิสัยในการวิเคราะห์ทุกสถานการณ์เกิน แม้ว่ามันจะให้บริการคุณในระยะสั้นเท่านั้น ในระยะยาวคุณจะต้องพัฒนาคำสั่งเหนือความคิดของคุณ ผ่านการค้นพบตนเอง การตระหนักรู้ในตนเอง การรักตนเอง การเข้าใจตนเอง และการมีส่วนร่วม ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The ANGEL Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกคลิปเสียงค่ะ ขอบคุณค่ะ